Google Classroom บันไดขั้นที่ ห้า งานของชั้นเรียนเริ่มต้นขึ้นในคลิปนี้ครับ Google Classroom episode ที่ ห้า มาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เมนูงานของชั้นเรียนใน Google Classroom นะครับ ในส่วนของหัวข้อแล้วก็เนื้อหานะครับ ว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างที่สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเรียนรู้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเดินผ่านบันไดสี่ขั้นมาแล้วนะครับ เราค่อยๆก้าวทีละนิดทีละหน่อย ทีละน้อยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าคลิปในซีรีส์นี้เนี่ยทำตั้งแต่ใช้งานไม่เป็นนะครับ ไปจนถึงสามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ผมใครยังไม่ได้เรียนสี่คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปเรียนก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย ก่อนอื่นนะครับเราก็มาตั้งต้นในห้องเรียนนะครับ Google Classroom แล้วก็เลือกนะครับชั้นเรียนที่ต้องการจะสร้างนะครับ สร้างงานในที่นี้ผมจะเลือกไปวิชาเทคโนโลยีการสอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะไปที่แท็บเมนูงานของชั้นเรียนนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ แนะนำเลยอย่างแรกนะครับ จัดระบบก่อน ถามว่าจัดระบบยังไงครับ จัดระบบเนื้อหา จัดระบบหมวดหมู่ต่างๆ ที่คุณครูจะสอนเนี่ยทำยังไง วิธีการก็ไม่ยากครับ กดไปที่ปุ่มสร้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกไปที่หัวข้อ ถามว่าทำไมจะต้องจัดระบบด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงเนื้อหาเยอะๆเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วเราไม่จัดระบบเนี่ยมันจะปนกันอยู่ แต่ถ้าเกิดเราจัดระบบเนี่ยก็เหมือนมีแฟ้มมีกล่องที่เราจะจัดเอกสารให้เป็นหมวดหมู่ เวลาเด็กๆเข้ามาดู เวลาคุณครูเข้ามาตรวจก็จะง่ายนะครับ ในที่นี้ผมจะลองพิมพ์คำว่าเครื่องมือนะครับ การสอนอ่าโอเคนะครับ เพิ่มหนึ่งอันนะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนชื่อลบหรือคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับ ลองสร้างอีกสร้างหนึ่งนะครับ กดปุ่มสร้างนะครับ หัวข้อนะครับ อันนี้ผมสร้างเป็นการออกแบบด้วย Canva นะครับ เป็นเนื้อหาที่เตรียมไว้นะครับ ลงในวันนี้นะครับ ผมก็จะกดเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แยกกันอยู่นะครับ ผมแยกกันอยู่เนาะ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ เราจะลองเรียนรู้เกี่ยวกับการโพสต์เนื้อหานะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับคุณครู เพื่อมามีปฏิสัมพันธ์กับบทเรียนที่คุณครูอาจจะลงไว้นะครับ ผมก็จะกดไปที่ปุ่มสร้างนะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่เนื้อหานะครับ ในส่วนเมนูอื่นเนี่ยเราจะยกไว้ที่คลิปหน้านะครับเราจะค่อยๆขยับเรียนรู้กันไปทีละนิดนะครับ หลังจากที่เรากดเพิ่มเนื้อหาแล้วนะครับก็จะมีสิ่งที่ให้เราใส่ก็คือชื่อคำอธิบายถ้ามีนะครับปุ่มเพิ่มก็จะมีจาก Drive จากลิงก์จากไฟล์จาก Youtube นะครับหรือว่าจะสร้างตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเพิ่มเติมได้นะครับเป็นเอกสาร เป็นสไลด์เป็นชีตวาดเขียนแล้วก็ฟอร์มนะครับในที่นี้ผมจะลอง basic นะครับพื้นฐานสุดๆก่อนเลยก็คือการโพสต์เนื้อหาลงไปนะครับผมก็จะลองพิมพ์ นะครับเกี่ยวกับง่ายๆก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะนะครับผมก็จะกดในลักษณะแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ จะถามนักเรียนนะครับเป็นการเริ่มต้นง่ายๆก่อนนะครับว่า นักเรียนรู้จักเทคโนโลยีนะครับที่ใช้ในการเรียนการสอนใดบ้างนะครับให้ตอบมาคนละหนึ่งข้อโดยการพิมพ์ตอบที่กระดานสนทนานี้ได้เลยนะครับหลังจากที่พิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับพิมพ์คำอธิบายนะครับซึ่งควรจะใส่เอาไว้เดี๋ยวเด็กๆจะไม่เข้าใจนะครับ เราก็จะกดไปที่หัวข้อนะครับในที่นี้ผมก็จะเลือกนะครับไปที่เครื่องมือการสอน นะครับ หลังจากที่เรากดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกดปุ่มโพสต์ได้ทันทีเลยหรือนะครับจะกำหนดเวลาก็ได้นะครับเช่น อยากให้บทเรียนไปปรากฏในวันพรุ่งนี้นะครับคุณครูก็สามารถที่จะกำหนดเวลาได้หรือบันทึกเป็นฉบับร่างไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดโพสต์นะครับต้องการจะโพสต์เลยก็กดโพสต์ นะครับในลักษณะแบบนี้ ก็จะทำการนะครับบันทึกนะครับเข้ามาตรงนี้จะเห็นว่าเมื่อมีการจัดระบบแล้วเนี่ยนะครับจะเข้ามาอยู่ที่หมวดหมู่ที่เรานะครับใส่ไว้นะครับลองกดเข้าไปดู นะครับก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้ นะครับเมื่อกดเข้ามานักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับแสดงความคิดเห็นตรงนี้ได้เลยหรือว่าคุณครูนะครับเห็นนักเรียนพิมพ์มาแล้วสามารถที่จะแท็กนะครับโดยกดเครื่องหมาย แอดนะครับแล้วก็ตามด้วยอีเมลของนักเรียนเพื่อที่จะเหมือนส่งข้อความถึงนักเรียนคนนั้นโดยเฉพาะได้นะครับตรงนี้ก็ ลองดูนะครับอ่าตรงนี้ดูนะครับ มาตอบ กันเยอะๆนะครับอ่าลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็กดรูปจรวดนะครับ ก็จะทำการโพสต์เข้าไปแบบนี้นะครับเป็นการปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับเราจะได้เห็นว่าอ่าแต่ละคนมีการตอบยังไงแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงอาจจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆที่ไม่ใช่คำถามในบทเรียนก็ได้นะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆที่อยากจะแบ่งปันเอาไว้นะครับทีนี้มาลองดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับไปที่งานของชั้นเรียนเหมือนเดิมเนาะหลังจากนั้นก็กดสร้างนะครับเนื้อหา ทีนี้ผมจะลองนะครับในลักษณะที่มีความ เป็นทางการหรือว่าเป็นวิชาการมากขึ้นนะครับเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องการใช้งาน Canva ในการสร้างแผ่นพับนะครับ ชื่อนะครับหลังจากนั้นนะครับรายละเอียดก็จะใส่ไปในลักษณะแบบนี้ นะครับใส่ไปนะครับ ใส่ไว้แบบละเอียดเลยยิ่งดีนะครับใส่ไว้แบบละเอียดเลยยิ่งดีเพราะว่าเด็กๆจะได้อ่านแล้วเข้าใจนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจก็สามารถที่จะพิมพ์ถามต่อได้แต่ถ้าเกิดเราใส่ไว้ครบถ้วนแล้วเนี่ยนะครับเขาจะได้ตัดสินใจทำได้เลยนะครับคุณครูก็อาจจะมามอนิเตอร์ดูทีหลังหรือว่าเข้ามาดูทีหลังนะครับหัวข้อก็จะเลือกเป็นการออกแบบด้วย Canva นะครับ นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้นะครับง่ายๆจากแหล่งที่ครูเตรียมไว้คือหนึ่งนะครับการสร้างแผ่นพับด้วยเว็บไซต์ Canva โดยที่ทุกคนสามารถกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับลิงก์ด้านล่างก็จะพานักเรียนไปที่คลิปวิดีโอที่อยู่บนเว็บไซต์ Youtube นะครับอ่าอันนี้ตกไปตัว U นะครับเราก็จะไปที่ Youtube นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าการสร้างแผ่นพับด้วย Canva การสร้าง แผ่นพับ นะครับ Canva โอเคแล้วกด Enter นะครับ ก็จะเจอคลิปวิดีโอของ Teachdent Share ขึ้นมาอันแรกนะครับแนะนำให้กดอันนี้นะครับผมแอบโฆษณาเนียนๆนะครับผมก็จะกดนะครับหลังจากนั้นนะครับทำการ คัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วกลับมาที่ Google Classroom นะครับกดเพิ่มนะครับก็จะมี Drive Link ไฟล์ Youtube นะครับในที่นี้เราจะกดไปที่ Youtube โอเคหลังจากนั้นก็ไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับแล้ววาง ยู อาร์ แอล ในลักษณะแบบนี้แนะนำว่าถ้าเกิดกดค้นหาวิดีโอที่แท็บเมนูนี้ไม่เจอเนี่ยแนะนำให้ไปที่ เว็บไซต์ Youtube โดยตรงแล้วไปนำ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอนั้นๆมาวางแบบนี้จะง่ายนะครับเพราะว่าบางทีเราไป search ไปค้นเนี่ยอาจจะหาไม่เจอนะครับในในช่องทางของการค้นหาใน Google Classroom นะครับผมก็จะกดเพิ่มนะครับก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยครับนักเรียนสามารถที่จะดูได้อีกอย่างเช่นผมบอกว่าตัวอย่างการสร้างแผ่นพับสวยๆผมจะกดเพิ่มอีก นะครับแล้วกดลิงก์นะครับแล้วใส่ลิงก์วางในลักษณะแบบเพิ่มลิงก์นะครับก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ ผมก็จะพิมพ์ไว้ว่ากดที่ลิงก์ ด้านล่าง ได้เลยครับอ่าหลังจากที่นะครับมีการเรียนเรียบร้อยแล้วก็ให้จดบันทึกความรู้ที่สำคัญลงในสมุดนะครับพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะครับเราก็จะกดโพสต์ ปึ๊บ นะครับในลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่ว่าเราจะโพสต์ไปแล้วหรือยังไงก็ตามนะครับเราสามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขได้นะครับเห็นไหมครับว่ามีคอมเมนต์ก็จะขึ้นเป็นให้คุณครูเห็นเลยว่ามีนักเรียนเข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีมาคอมเมนต์กี่คนแล้วนะครับขึ้นเลขหนึ่งตรงนี้แล้วก็ขึ้นเลขตรงนี้นะครับโอเคลองกดเข้าไปนะครับ ในลักษณะแบบดูสื่อการสอนนะครับนักเรียนก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็กด เปิดไปนะครับไปดูคลิปวิดีโอนะครับเปิดไปเพื่อที่จะไปดูลิงก์ของเว็บไซต์ที่คุณครูเตรียมไว้ซึ่งใครจะไปใส่ใน Google Slide ใน Google Drive ก็ได้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันต่อไปนะครับเราจะเรียนรู้กันไปถึงการนำวิดีโอจากเว็บไซต์ Edpuzzle เพื่อให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับวิดีโอด้วยยังไงก็อยากให้คุณครูเนี่ยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับคลิปวิดีโอที่ห้าเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ สร้างหัวข้อเพื่อจัดระบบ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการโพสต์เนื้อหาอย่างง่าย การแทรกลิงก์ของวิดีโอนะครับ การแทรกลิงก์ของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้และลงมือทำได้กันทุกคนแน่นอนนะครับ ผมเชื่อแบบนั้น ก่อนจะจบคลิปนี้ครับ เหมือนเดิมครับ เราจะมา ชื่นชมความสำเร็จเล็กๆของเราโดยการขีดกลางออกแบบนี้เพื่อให้เห็นว่าเราค่อยๆเดินก้าวไปทีละเล็กทีละน้อย เรียนรู้นะครับ เพื่อพัฒนาการสอนของตนเองให้สนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบและเห็นว่าเนื้อหาเป็นประโยชน์ ก็ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ ฝากส่งต่อให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปของ Teachdent Share นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆทั้งหมดของ Teachdent Share เพราะว่าคอนเทนต์ของ Teachdent Share ทั้งหมดถึงแม้ว่าจะไปลงที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share แต่เนื้อหา เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เป็นคลิปวิดีโอที่อยู่บน YouTube ของ Teachdent Share นะครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากพลาดกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผม การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มีความสุขมากๆที่ได้ทำ และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ